ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นหัวข้อตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับ ตัวที่หนึ่ง แบบนี้นะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่าและ อันที่สองนะครับ เราจะเรียกทางนี้ว่าหรือนะครับ ต่อไปที่สาม ถ้าแล้วจุดๆนะครับ จะเป็นลูกศรที่ชี้ไปทางขวานะครับ ต่อไปอันที่สี่ ถ้ามีลูกศรสองด้านนะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่าก็ต่อเมื่อ และสุดท้ายนะครับ ข้อห้า ถ้ามีตัวหนอนอยู่นะครับ แบบนี้ เราจะเรียกอันนี้ว่าไม่นะครับ เป็นตัวตรงข้าม เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ อันแรกพูดถึงตัวเชื่อมของคำว่าและนะครับ คุณจะลองเทียบประโยคนี้นะครับ เช่น ถ้าเรามีประโยคว่า พ่อบอกกับลูกว่าต้องได้เลข และอังกฤษเกรดสี่นะครับ ความหมายก็คือ ถ้าเกิดว่าเราได้เลขเกรดสี่นะครับ และได้อังกฤษเกรดสี่ด้วย ผลออกมานะครับ คุณพ่อก็จะไม่ว่าเรา ตอบจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้แต่เลข และสอบอังกฤษไม่ได้นะครับ แบบนี้ผลออกมาก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ ต่อไปถ้าไม่ได้เลข แต่ว่าได้อังกฤษนะครับ แบบนี้ผลออกมาก็จะเป็น F นะครับ และสุดท้ายสอบไม่ได้ทั้งเลขและอังกฤษเลยนะครับ แบบนี้ผลก็ต้องเป็น F แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้เราไปโฟกัสที่ตัวแรกนะครับ การเป็นและต้องเป็นจริงทั้งสองอันนะครับ ต่อไปอันที่สองคือหรือนะครับ ตัวเชื่อมของคำว่าหรือจะเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ ประโยคที่อยากให้สนใจก็คือ ถ้าวันนี้คุณพ่อถามว่าอยากจะทานอะไร เราตอบว่าเอามาม่า หรือข้าวผัด แบบนี้นะครับ ปรากฏว่า คุณพ่อซื้อมาสองอย่างเลย ทั้งมาม่า กับข้าวผัดนะครับ ผลก็คือแฮปปี้นะครับ ตอบจริง ต่อไปคุณพ่อบอกซื้อมาแต่มาม่านะครับ ข้าวผัดไม่ได้ซื้อ แบบนี้ก็ถือว่าตอบจริงนะครับ ก็ยังได้กินสิ่งที่ต้องการกินอยู่ ต่อไปไม่ได้ซื้อมาม่า แต่ซื้อข้าวผัดมานะครับ แบบนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับ กรณีสุดท้ายคือไม่ได้ซื้อทั้งมาม่าและข้าวผัดมาเลย แบบนี้เราก็จะรู้สึกแย่นะครับ ก็จะกลายเป็น F เพราะฉะนั้นกรณีของหรือนะครับ เราจะจำกรณีล่างสุดเลยก็คือ ถ้าเป็น F จะต้องเป็น F ทั้งคู่นะครับ ต่อไปอันที่สามนะครับ ตัวเชื่อมที่ว่าถ้าแล้ว ใช้สัญลักษณ์ของลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ ประโยคมีอยู่ว่า ถ้าเราบอกว่าถ้า วันนี้ฝนตกนะครับ แล้วเราจะเล่นคอมนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี condition อยู่คือฝนตกแล้วต้องเล่นคอม เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ปรากฏว่าฝนตกแล้วเล่นคอมจริงๆนะครับ แบบนี้ก็จะตอบจริง ถ้าฝนตกแล้วปรากฏว่าเราไม่เล่นคอมนะครับ แบบนี้จะเป็นการผิดคำพูด ก็เลยเป็น F นะครับ ต่อไปถ้าฝนไม่ตก ไม่สังเกตดูครับ ถ้าฝนไม่ตกเราอาจจะเล่นคอมก็ได้ หรือฝนไม่ตกเราอาจจะไม่เล่นคอมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสองเคสล่างตรงนี้ก็ยังออกมาเป็นจริงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแล้วเราจะไปโฟกัสตรงคำว่า F นะครับ ถ้าเป็น F จะมีกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนะครับ ต่อไป ตัวเชื่อมตัวที่สี่นะครับ ตัวเชื่อมที่สี่คือก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อใช้สัญลักษณ์ของลูกศรชี้ไปกลับแบบนี้นะครับ หลักการเราก็จะจำอย่างนี้นะครับ ตอนเรามีบวกคูณด้วยบวกนะครับ เราจะได้บวก ถ้าเรามีบวกคูณด้วยตัวลบนะครับ เราก็จะได้ลบ ถ้าเรามีลบคูณด้วยบวกนะครับ เราก็จะได้ลบ และสุดท้ายถ้าเรามีลบคูณด้วยตัวลบนะครับ เราจะได้บวก แบบนี้เราก็หลักการแบบนี้มาคิดได้นะครับ ถ้าบวกมองเป็นจริง บวกมองเป็นจริงนะครับ จริงเจอจริงก็จะได้จริงนะครับ ต่อไปบวกมองเป็นจริง ลบมองเป็นเท็จนะครับ บวกคูณลบได้ลบก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเท็จ ต่อไป ตรงนี้เป็นเท็จนะครับ ลบและจริงเป็นบวกนะครับ ลบเจอบวกได้ลบก็คือเท็จนะครับ และสุดท้าย ลบเจอลบก็คือ F กับ F นะครับ ออกมาจะกลายเป็นบวกก็คือจริงนะครับ เพราะนั้นเราจะสังเกตว่าถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ตอบจริงก็ได้นะครับ เครื่องหมายต่างกัน ก็จะตอบ F นะครับ ต่อมาเรามาสรุปอีกครั้งนะครับ ตัวเชื่อมและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อนะครับ และเราจะไปโฟกัสที่จริงกับจริงนะครับ จริงกับจริง เราจะได้จริงนะครับ กรณีที่เหลือเป็น F ทั้งหมด ต่อไปตัวเชื่อมที่สองนะครับ หรือ หรือเราจะไปโฟกัสของ F หรือ F นะครับ ก็จะกลายเป็น F ที่เหลือเป็นจริงทั้งหมดนะครับ ต่อไปถ้าแล้ว เราจะไปโฟกัสตัวของหน้าจริงหลังเท็จนะครับ ถึงจะกลายเป็นเท็จ กรณีอื่นเป็นจริงหมดนะครับ และสุดท้าย ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ ตอบจริง และเครื่องหมายต่างกัน ตอบ F นะครับ หรือมองเป็นบวกคูณบวกได้บวกก็ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ